โอ้สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็ลงจับปลาแล้วนะคะ ฟอพื้นได้เยอะขนาดไหนยังไม่รู้เลยนะคะ
ค่าของทองที่หายไปก็ประมาณหมื่นแปดนะ ค่ะประมาณหมื่น
โอ้ จิโกรู้ยังเนาะมาดูทองเด้อนี่
โอ้เขารู้แล้วเดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งรู้เขาจะหาทองก่อน เออเขาจะหาทองก่อน
เขาจะหาทองก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่
เดี๋ยวต้องใช้เครื่อง
เขาจะเอาเครื่องมาปั่นหาทอง
เครื่องสแกน
เอฟ ซี มีหวังจิโกมีหวังว่าจะได้ทองแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาหาทองเขายังไม่ให้ลง
เออใช่เดี๋ยวเขาจะมาหาทอง
เพราะว่าตอนนี้ลงไม่ได้นะคะ จิโกมีหวังจะได้ทองคืนแล้วแอน
อืมมูลค่าตั้งหมื่นแปดเลย้
โอ หมื่นกว่านะคะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันเขานี่อยู่ตรงนี้ โอ้ ในที่สุดจิโกจะได้จะได้ทองคืนแล้วเนี่ย น้ำแห้งแล้วนะคะ
โอ้ร้อนมากเลย
ป่าเยอะมาก อยู่พอปืนได้หลายปันได ได้ปลาหลายปันไดมาโซ่เนี่ย เอามาเบิ้งในตลาดในคุปลา
โอ้เกลี้ยงแล้ว สูบเกลี้ยงเลย ก็เหลือน้ำไว้นิดหนึ่งไว้ให้ปลาเนาะเพราะว่ามีปลาเยอะอยู่ใน
บ่คุปลาอีพ่อจับไว้ใส่
เออมันกำลังแบบตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ
คุปลา
มีปูด้วย
คุคุใส่ปลาพ่ออยู่ใส่
มีต้นข้าวนะคะต้นข้าวสูงมากเลยค่ะ มีทั้งต้นข้าวและต้นหญ้า
เอาพ่อไม่ได้จับขึ้นมาบ่ อ๋อจับแล้วปล่อยไว้คืนอ๋อ อีพ่อพื้นปล่อยปลาไว้ทางโน้นนะคะ ปลาซิวก็มีปูหลายแถอุ้ยปูหลายแถ
รอนะ
ปูเยอะมากเลยนะคะรอจิโกมาลงหานะคะก็รอ
เป็นสายปั่น
รอเพราะว่าเขาต้องเอาเครื่องเครื่อง
ฉาบนะคะ
เครื่องอะไรนะแอนต้องใช้เครื่องดูดดูดหาทองใช่ไหม
ต้องเป็นเครื่องค่ะเครื่องแอดชัย
เครื่องเช็ค อ๋อเครื่องแอดชัยนะคะ
อ่าตอนนี้ก็กำลังฉาบกันอยู่
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ติดฉาปูนอยู่
เดี๋ยวก็คงจะมา
เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงในมั้งเดี๋ยวก็มา
โอ้ตอนนี้มันไม่เที่ยงแล้วตอนนี้มันบ่ายสองแล้ว
มันบ่ายแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วยล่ะ
อ่าใช่แล้ว
น้ำแห้งแล้วตอนนี้ปลาเยอะมากเลยนะคะ
น้ำแห้งแล้วนะคะทุกคน มีความหวังแล้วจิโกนะคะ
ปูก็เยอะนะแอน
มีความหวังแล้วจิโกเอ้ย
ที่โกมีความหวังใจเห็นทองแล้วนะ
ฝากเป็นกำลังใจจิโกด้วย
อีพ่อ กระปูหลายแท้
ทองกลับคืนนะคะ
พ่อเพื่อน
ทองก็มีมูลค่า
ปูหลายแท้
หมื่นแปดพันบาทเลยทีเดียวนะคะสี่บอก
บ่ล่องเขาสิหาทองอยู่ เครื่องอะไรเครื่อง
เครื่องจับ
เครื่องจับทองบอก
เครื่องจับทอง
เดี๋ยวเข้ามา ตอนนี้เขาย่างเต็มเตาอยู่นะคะปลา นี่นะคะแห้งเร็วจังแป๊บเดียวเองไง
ปลาใหญ่จับไปหรือยัง
ฮะ
ปลาตัวใหญ่ๆจับ
นู่นไงเขาย่างอยู่ปุ่น ทางนี้เขายังไม่ได้ลงเพราะว่าไว้ให้หาทอง ฮะ โอ้ให้มานอนแช่ไปพ่อ
อันนั้นพ่อขังปลาไว้ใช่ไหม พ่อขังปลาไว้บอก
ขังปลาไว้
พ่อพื้นแกก็ไปขังปลาไว้
เอาไว้กินมื้อวันหลัง ถ้าเอามาหมดมันกินไม่ทันนะ กินปลาไม่ทัน
โอ้ ตรงนู้นก็ปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ปูเยอะมากเลย ปูเยอะ
วันนี้ใส่ชุดสีชมยุยยุยยุย
อันนั้นก็แดง ลุยลุยลุย แดงลุยลุยลุย
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
มารอโอ้ปลาเยอะมากเลย เอฟ ซี
ขอให้ได้จริง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เขากำลังย่างเสร็จแล้ว จิ๊กโก๋มีหวังแล้วจะเจอทองนะคะ เอฟ ซี นะคะ
อุ้ย ไอ้นั่นมันคือปลิง
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าถ้าเจ้าเห็นทองก่อนเพื่อนนี่
ปลิงหรือว่าปลา
แอน ถ้าแอนเห็นทองก่อนเพื่อนก็ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมันปลิงหรือปลานู่น
ฮะ เดี๋ยวนะ
ดำๆนะ
ไม่ใช่ทองแล้วบอกถ้าทองมันสีเหลืองสะท้อนแสงเลยนะแอน แอน
อ้าวไม่ใช่
ถ้าทองมันสะท้อนแสง
มันคือ มันคือปลิงหรือมันคือปลา
เราจะมาดูว่าจิ๊กโก๋จะลงหาทองตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ความหวังจิ๊กโก๋มีแล้วหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เห็นตัวดำๆนะนึกว่าแต่ นึกว่าแต่ปลิงนะทุกคน
มาดูเลยนะคะว่าเขาจะเอาเครื่อง
ถ้าปลิงมันก็ต้องเดินแบบโอ้มันก็ต้องแบบ
เครื่องมา อ่า สองโอ้ยปูเยอะมากเลยนะคะส่องหาทองนะคะทองราคาหมื่นหมื่นกว่าบาทนะคะนี่อยู่ในนี้นะคะ
นืดนืดนืด
นี่นะคะ
นะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ฝากเป็นกำลังใจ
อืม
ให้จิโกได้ทองกลับคืนเนาะ
อืมจ้า
นะคะเออ
อยากให้ได้อยู่เนาะ
เพราะว่าความหวังเนาะ
อืม
ความหวัง
ก็อยากให้เจอทองเนาะ
อืม จ้ะ โอเค
เพราะว่ามันมันมันกี่เดือนแล้วแอนถึงเดือนกี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้วที่ทองจมอยู่ในนี้
จ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่ะ โอ้ก็เกือบเดือนแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวไปเปิด นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวก็คงจะนำเครื่องมาจับกัน
โอ้ปลาเยอะมากเลยนะคะ
มาจับ
ปูก็เยอะนะคะนี่
หาทองหาทองสแกนหาทองต่อ
เอาปูไปตำน้ำพริกเด้อ เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องมาจับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
สแกนนะคะ มาดูดหาทองนะคะ
ในช่องแอนแฟมิลี่
ตรงนี้เขาจะไม่ย่ำนะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บไว้ให้จิ๊กโก๋หาทองนะคะ ก็เลยไม่ได้เหยียบนะคะ เพราะว่าจิ๊กโก๋จะมีหวังแล้วว่าเจอทองแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะเพราะน้ำมันแห้งแล้วนะคะ อีพ่อพื้นก็ได้ปลาเต็มคุดถัง ปูก็เต็มคุดถังแล้วนะคะ โอ้ปูเยอะมากเลย ปลาก็เยอะนะนี่ มีปิงไหมเนี่ย โอ้ปลาเยอะมาก โอ้ปลาปูก็เยอะนะคะ นี่นะคะ เขาจะติดเครื่องอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะนี่ โอ้ปูเยอะมากปลาก็เยอะ ในที่สุดจิ๊กโก๋ก็จะเจอทองแล้วนะคะ เอฟ ซี ทำไมยายมองไม่เห็นทองเลยเนาะถ้ายายมองเห็นทองยายจะได้ไปจิ๊กโก๋ก่อนเพื่อนเลยนะคะ เอฟ ซี มันสะท้อนแสงขึ้นมาหน่อยสิเพียงชะเอ ทองทองอยู่ตรงไหนจมอยู่ตรงไหนขึ้นมาเลย ทองทองนะพ่อฟื้นขึ้นไปแล้วนะคะ เอฟ ซี พ่อฟื้นขึ้นแล้วนะ ได้ปูเยอะด้วยนะพ่อฟื้นนะคะ ตอนนี้หอมปลาย่างนะคะตอนนี้ย่างปลามีตัวใหญ่ๆอยู่ในเตา ป้าแตนกินกับส้มตำกับแอดมินนะคะตอนนี้นะคะ ป้าแตนก็กินข้าวกับปลาย่างนะคะส้มตำนะคะกับแอดมินนะคะ ในที่สุดน้ำก็แห้งแล้วอีพ่อฟื้นแต่ปลาจักโตมาเบิ่งก่อนนะ แห้งหมดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับด้วยค่ะเสื้อ มนโอมนะคะแล้วก็เสื้อลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ โอ้โห บ่ลงเด้อพ่อ บ่ลงเขาจะมาหาทองอยู่ เขาจะเอาเครื่องมาตรวจหาทองอยู่ ฮะ
ว่าเอาปล่อยว่าเฮ็ดหยัง
เขาจะหาทองอยู่ เขาจะลงหาทอง
หาทำไมหาทำไม
ทองบอสเจ้าของเขาจะมาหาเอง เจ้าของทองเขาจะมาหาเองเขารู้แล้ว ที่พอพื้นไปหากินข้าวโลด
กินทำไม
เอากินแล้วเนาะบ่กินก็หิวตัวเนาะ
ที่ไหนอย่างไร
กินแล้วมันจะได้โตขึ้นอีกไง
ทำไม
กินแล้วจะได้โตไวๆ โอ้เพิ่นลุยคักลุยแน่ไทยมื้อนี้ คือลุยคักแท้
แล้วแล้วงาน
งานเพิ่นจับป่า ไปคนละข้างเลยเด้อพี่น้องโอ้ปลากับย่างหอมเต็มเตาอยู่พุ่น สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะพุ่นปลาย่างเต็มเตาอยู่พุ่น